ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ผู้ติดตามนะคะ วันนี้พามา ตะลุย ชมหมอกนะคะ ชนบทนะคะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศฝนตกเนาะ ฝนตกพรำๆเป็นระยะ แล้วก็เลยพามาเก็บหมอกนี่นะคะ ทำสวนไม่ได้นะคะ ทำสวนไม่ได้ นี่ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ เก็บหมอก ตรงนั้นจะเป็นออนเซ็นนะคะ เป็นสปา เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนู่นเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะมีเสียง ชาวนานะคะ ไถรถอะไรสักอย่าง เป็นฤดูกาลเริ่มจะ ทำนาปลูกผักแล้วนะคะ ตรงนี้มีผักกูดด้วยค่ะเพื่อน อ่ะ จะพามาชมชนบท ได้มาเก็บผักกูดแล้ว <laughs> แต่ว่าโตแล้วนะเพื่อน อันนั้นเป็นผักบุ้งฝรั่งนะ เป็นอิตาโตริกำลังงามๆเลย ดงอิตาโตรินะ อันนี้ไม่ใช่ทาระนะ อันนี้เป็น อ่า อะไรนะ อัลมอนด์ เอ้ย อะไรวะ วอลนัทนะคะ วอลนัทนี่ยอดมันอย่าง ยอดมันจะเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ทาระนะ ไม่ใช่ผักหนามนะ เห็นไหมต้นมันไม่มีหนามเพื่อนๆ อันนั้นเป็นผักเซมไม ผักเซมไมนะคะ ตรงนี้เข้ามาในภูเขาแล้วนะเพื่อน
ก็ไปที่จุดจอดรถนะคะ ที่การไปประจำนะคะ ไปกิน กาแฟนะคะ กาแฟร้อน แล้วก็นั่งจิบชมวิวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ เข้าไปดูว่ามีผักอะไรบ้าง ตรงนี้จะมีพวกผักป่าพวกของพื้นบ้านขายนะคะ ก็วันนี้ก็ไปเจอผักป่าแปลกๆหลายอย่างเลยค่ะ แต่ก็ถ่ายได้ไม่เยอะเนาะ อืม ก็ไปเจอกระเทียมป่าด้วยค่ะ กระเทียมป่าเนาะ กระเทียมป่าแบบ ของทางยุโรปกันก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะคะ ลองกินดูครั้งแรกค่ะ ปลูกไว้อยู่นะคะ ที่ญี่ปุ่นจะมีไม่เยอะค่ะ มีน้อยเนาะ ปลูกไว้แต่ว่ารอขยายพันธุ์ก่อนค่ะ นี่ก็วิวสวยงามเลยนะคะ กาแฟร้อนค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เยนนะคะ อันนี้ดอกน่าจะเป็นดอกกล้วยไม้ค่ะ นี่วิวนะคะ วิวแถวภูเขาแถวบ้านนั่นแหละค่ะ ก็ เอา ถ้วยกระดาษมาทิ้งนะคะ
ถ้วยกระดาษ ถ้วยกระดาษนะคะ
นี่ก็จะเป็นพวกกระป๋องพวกอะไรนะคะ แถวนี้ก็จะมีภูเขาเยอะนะคะ เดินป่าเดินเขาได้นะคะ ในช่วงฤดูหน้าร้อนนะคะ นิยมกันค่ะ นี่ที่คีบตุ๊กตาก็มี แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยคีบแล้วค่ะ เพราะว่าคีบไม่เก่งนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมป่า กระเทียมป่าค่ะ ก็ประมาณสามร้อยกว่าเยนค่ะ ก็จะมีผักป่ามีอะไร แต่ว่าอันนี้ที่บ้านเรามีค่ะ ที่บ้านเรามีหมดแล้วนะคะ ก็จะมีผักกูด แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาลองกินค่ะ ผักกูดแดงนะคะ อันนี้ นี่ก็เป็นบริเวณข้างนอกนะคะ บริเวณข้างนอกที่จอดรถก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ จากบ้านแค่ห้านาทีกันไปประจำค่ะ เวลาใกล้กว่าซูเปอร์ค่ะ อ้าว โอเค เรามาทำกินกันเลยจ้า กระเทียมป่าเนาะ
กระเทียม เอ้ย กระเทียมปลา เออ กระเทียมฝรั่ง ตายละ เปลี่ยนชื่อใหม่ให้ใหม่ เอ่อ ก็ซื้อมากัน เคยเจอตรงเนี้ย บางทีไปก็ไม่เจอ บางทีไปก็เจอนะ ก็ไม่ได้ไปเท่าไหร่ เพิ่งมาอยู่สองสามปีนะ นะ เป็นกระเทียมป่าที่เขาทางยุโรปเขาฮิตกัน แต่ที่นี่จะค่อนข้างหายากหน่อยนึงนะคะ แต่สมัยนี้ก็อาจจะมีมาตามร้านต่าง ไม่ที่ไม่ใช่ซูเปอร์ค่ะ ไม่แน่ใจนะ แต่ที่ <laughs> ที่นี่แทบจะไม่ได้ไปซูเปอร์เลยนะคะ เออ ก็จะไปอันนี้เป็นจุดพักรถที่เขาขายของท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวชิมชิมดูดิบๆ แต่เขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ควรกินเยอะนะคะ อืม เหมือนใบกระเทียมเลย อร่อยดี อืม ถ้ากินกับส้มตำน่าจะอร่อยนะเนี่ย น้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็บอกว่าบางคนกินเยอะท้องอืด บางคนกินท้องอืดไม่ใช่กินเยอะ วันนี้กังก็จะทำเมนู เอ่อ ทอดใส่ไข่นะคะ เจียวใส่ไข่อะ ไข่ที่ญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ก็แพงนะคะเพื่อน ขึ้นราคาสองเท่านะ เงินเฟ้อ แล้วก็ไก่เป็นโรคเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะใส่ประมาณสามฟองนะคะ ก็กินแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย นะ วันนี้เราก็จะกินไข่ทั้งวันค่ะ ไข่เปลือกแล้วก็เอาไว้ใส่ต้นไม้นะคะ ทำปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ ใส่สักประมาณนิดเดียวพอเนาะ นี่เราไว้กินลองเมนูอื่นด้วยค่ะ กินดิบอะไรอย่างเงี้ย กินดิบถ้าไม่เป็นไรก็จะกินกับพวกตำส้มตำน่าจะอร่อยนะ ตำตำแครอทอะไม่มีมะละกอหรอก
หั่นเล็กๆเนาะ รสชาติเหมือนใบกระเทียมเด้เลยอ่ะโอ้ไม่น่าละเขาเรียกกระเทียมป่า แต่เป็นพวกพืชตระกูลพวกกุ้ยช่ายนะคะไปดูในเน็ตมาเนาะ การปลูกอยู่แต่ว่าการไม่กินยังไม่กินนะ ไว้ให้มันเยอะๆก่อน ให้มันแตกออกเยอะๆปลูกหลายปีแล้วค่ะแต่ว่าปลูกในกระถางเนาะเพิ่งเอาลงดินปีนี้ เตรียมน้ำมันรอเลยค่ะใส่น้ำปลาสักนิดนึงนะคะ อืม ทำ น้ำพริกน้ำปลาใส่กระเทียมเยอะไปหรือเปล่า <laughs> ใส่น้ำส้มเยอะไป เพื่อนใส่น้ำส้มเยอะไปหั่นพริกใส่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่น้ำปลา ชิมกันเลย ไข่เจียวกระเทียมใบกระเทียมป่า พอเจียวแล้วก็ ไม่ค่อยกระเทียมเท่าไหร่นะคะความกระเทียมจะหายไปนะความเผ็ดความอะไรเงี้ย กลายเป็นคล้ายๆแบบขึ้นชะกุ้ยช่ายเนาะ แต่ตายไข่ไม่สุก นี่ค่ะน้ำพริกน้ำปลาเรานะคะ อร่อยอร่อย แต่กินดิบน่าจะ work มันได้ความเป็นใบกระเทียมเพราะเราหาใบกระเทียมกินยากนะคะ อืม ค่ะเพื่อนค่ะเพื่อนๆ ไปแล้ว อร่อยอยู่ บ๊ายบาย